ร้านข้าวซอยที่ขายหมดก่อนเที่ยงทุกวัน จากร้านที่โดนน้ำท่วมสู่ร้านที่ขายดีอันดับต้นๆของเมืองกืดนะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม korn enjoy วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านคุณยายนะครับ ครัวคุณยาย อยู่ในกืดช้างในแก่งกืดนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังจะเป็น จากร้านที่โดนน้ำท่วมช่วงตุลาปีที่แล้วนะครับ สู่ร้านที่ขายดีอันดับต้นๆของเมืองกืดนะครับกืดช้าง เป็นร้านที่ขายข้าวมันไก่ ขายอาหารตามสั่ง ข้าวซอยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วตอนน้ำท่วมตรงนี้หายหมดเลย ข้างบนนี้หายหมดเลยนะครับ น้ำถึงข้างบนนู่นเลยนะครับ จากแถวข้างบนนี้หายหมดเลยนะครับ ร้านพวกนี้หายหมดเลย เรามาดูเคล็ดลับของคุณยายนะครับ ว่าทำไมจากร้านที่แบบโดนน้ำท่วมหายไปทั้งร้าน สู่ร้านที่ขายดีอันดับต้นๆของกืดช้าง เขาทำยังไงนะครับ
จริงเลย
อร่อยจริงๆเลยเหรอสาวกินอะไรคะ กินผักเหรอ
ดอกไม้
อ๋อ กินผัก โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ฟื้นตัวไว
ครับ
ตั้งตัวไว ปรับตัวไวนะครับ ก็ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ จะเห็นเลยว่าครัวคุณยายจะเป็นร้านแรก ๆ ที่เริ่มแบบจัดการพื้นที่ได้ก่อนใคร แล้วก็ทำร้านใหม่ เริ่มต้นขายใหม่ได้เร็วกว่าร้านอื่น ๆ เลยนะครับ ซึ่งหลังคาพวกนี้หรือว่าบ้านหลังนี้นะครับ ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาคือหายไปเลย แต่มาวันนี้นะครับ ครัวคุณยายกลายเป็นร้านที่ขายกับข้าวเมืองกืดที่แบบขายดีอันดับต้นๆเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะขายข้าวมันไก่ข้าวขาหมูหรือว่าเป็นข้าวซอย ส่วนมากจะหมดก่อนเที่ยงทุกวันเลย โอเค เดี๋ยวพาไปนั่งภายในร้านนะครับ พาไปนั่งร้าน วันนี้ก็มีข้าวซอยนะครับ แล้วก็เป็นข้าวผัด อาหารน่ากินได้เยอะแล้วก็คุ้มกับราคา โอเค บรรยากาศใกล้กับแม่น้ำแตงแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามานั่งข้างล่างแบบนี้ก็จะเย็น จะมีลมทั้งวันนะครับ จะมีเป็นช่วงๆนะครับที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขาขี่เรือยางลงมา ก็จะผ่านร้านของครัวคุณยายไปเลย อันนี้จะเป็นสะพานกืดช้างที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ สะพานข้ามน้ำโอเคประมาณนี้เลย นี่เลย ถ้ามีนักท่องเที่ยวก็จะผ่านครัวคุณยายแบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกินข้าวซอยดูนะครับ ว่าจะอร่อยไหม ใส่ไปเลย ถ้าอะไรก็ใส่มาก่อน ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ปรุงใส่พริกเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ น่องไก่เบ้อเร่อเลย น่องไก่เปื่อยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เคล็ดลับที่ได้จากที่นี่นะครับ คือการล้มแล้วต้องรีบลุกฟื้นตัวให้ไว ถ้าเราฟื้นตัวได้ก่อน เราก็จะได้เปรียบก่อนนะครับ ซึ่งก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มานั่งกินข้าวแล้วได้มานั่งวิเคราะห์ร้านครัวคุณยายดูนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปเนาะ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะคะ
กดไลค์ก็ได้ค่ะ